สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพนมีที่เที่ยวอีกที่หนึ่งในสิงคโปร์ที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกัน นั่นก็คือ Garden by the Bay หรือสวนพฤกษศาสตร์ค่ะ โดยที่นี่นะคะจะจัดแสดงออกเป็น 2 โดมค่ะ นั่นก็คือ Flower Dome ค่ะ ซึ่งเป็นที่รวบรวมดอกไม้นานาพันธุ์เลย ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้เมืองหนาว ดอกไม้เขตร้อน เขตป่าดิบชื้นและอื่นๆอีกมากมาย และอีกโซนหนึ่งค่ะที่จัดแสดงไว้ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนั่นก็คือ Cool Forest ที่นี่นะคะจะเป็นที่สำหรับให้เพื่อนๆหลบร้อนนะคะ มารับบรรยากาศความร่มรื่นและความเย็นสบายกัน บอกเลยค่ะว่าจัดได้อย่างลงตัวและก็สวยงามมากๆเลยทีเดียว ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นนะคะ เพื่อนๆที่ต้องการซื้อตั๋วเข้า 2 โดมนะคะสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยท่านละ 32 เหรียญสิงคโปร์ เด็ก 18 เหรียญสิงคโปร์เองค่ะทุกท่าน บอกเลยว่าถ้าไม่มาตอนนี้พลาดมากๆนะคะ บ๊ายบาย